นิทานเป็นสิ่งที่เด็กๆชอบอยู่แล้ว ยิ่งการเล่านิทานให้ลูกๆฟัง ถือเป็นการสร้างและส่งเสริมจินตนาการให้กับลูกๆได้เป็นอย่างดี นอกจากจะช่วยทำให้มีจินตนาการและมีการพัฒนาทางด้านสมองที่ดีแล้ว ยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีในครอบครัวระหว่างพ่อแม่และลูกได้ดีอีกด้วย ดังนั้นการเล่านิทานให้ลูกฟังเป็นประจำ จะทำให้ครอบครัวมีความสุขเพิ่มมากขึ้น และลูกก็จะมีพัฒนาการทางด้านสมองที่ดียิ่งๆขึ้นไปอีกด้วย วันนี้ทีมงาน Kids ทันไอทีมีเหตุผลดีๆที่ควรเล่านิทานให้เด็กฟังมาฝากคุณผู้ชม ส่วนจะมีอะไรบ้างมาติดตามกันได้เลย นิทานสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัว ช่วงเวลาดีๆที่พ่อแม่จะเล่านิทานก่อนนอนให้ลูกฟังเวลาสบายๆ สร้างความอบอุ่น สร้างความผูกพัน และนำไปสู่ความเชื่อมั่นที่จะเสริมสร้างปัญญาของเด็กๆได้เป็นอย่างดี นิทานช่วยปลูกฝังให้เด็กเป็นคนช่างคิด ช่างถาม และช่างสังเกตเป็นโอกาสที่จะทำให้เด็กมีความฉลาด มั่นใจ และแสดงความคิดเห็นถูกจังหวะ หรือที่เรียกว่ามีความฉลาดทั้งทางปัญญา และฉลาดทางอารมณ์ นิทานช่วยให้เด็กเรียนรู้ภาษา การฟังนิทานจะทำให้เด็กได้รู้จักรูปประโยค การใช้ภาษาความหมายของคำ และเกิดทัศนคติที่ดีต่อการเรียนในอนาคต นิทานทำให้เด็กจับประเด็นและวิเคราะห์ได้ดี การฟังซ้ำๆ เด็กจะจำเรื่องราวได้ทั้งหมด และเด็กจะรู้จักมองสิ่งที่อยู่รอบตัว เข้าใจเรื่องได้ง่ายทำให้เกิดการเรียนรู้ที่จะจับประเด็นมารวมกันทั้งการย่อความ นิทานช่วยกระตุ้นจินตนาการของเด็ก น้ำเสียงที่เล่าเรื่องจะกระตุ้นให้เด็กสร้างจินตนาการเป็นภาพการเล่านิทานบ่อยๆ จึงเป็นการสร้างจินตนาการไปพร้อมๆกับการรับรู้เรื่องใหม่ๆ ที่ยังไม่เคยรู้มาก่อน นิทานช่วยบ่มเพาะคุณธรรมแก่เด็ก เพราะนิทานส่วนใหญ่สอดแทรกคุณธรรม ทักษะชีวิตหรือข้อคิดต่างๆ ที่ทำให้เด็กได้ตระหนักถึงคุณงามความดี และนำไปปรับใช้ในชีวิตเมื่อโตขึ้นนิทานช่วยสร้างสมาธิ ช่วงเวลาของการเล่านิทาน เด็กมักจะฟังนิทานอย่างตั้งใจ หากเรื่องเล่านิทานที่เหมาะกับช่วงวัย จะทำให้เด็กเข้าใจ อยากรู้และติดตามต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถือเป็นการสร้างสมาธิให้กับเด็กได้เป็นอย่างดี นิทานช่วยสร้างนิสัยรักการอ่าน การเล่าหรือการอ่านนิทานให้เด็กฟัง จะช่วยปลูกฝังนิสัยรักการอ่าน เพราะการอ่านจะทำให้มีสมาธิและอ่านหนังสือได้อย่างรวดเร็ว และทั้งหมดนี้คือเหตุผลดีๆที่ควรเล่านิทานให้เด็กๆหรือลูกๆฟัง